ทำไมขายของออนไลน์ยุคนี้ต้องใช้เซลเพจ เพราะเซลเพจคือหน้าเว็บสำหรับขายสินค้า ที่สามารถใส่ข้อมูลในการขายได้อย่างครบถ้วนมากที่สุด เช่นคลิปวิดีโอ รูปภาพ รีวิว วิธีใช้ ข้อมูลผู้ผลิต ถามตอบ โปรโมชั่น และที่สำคัญสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยทันที ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ในหน้าเว็บเพียงหน้าเดียวเท่านั้น ขายผ่านเซลเพจดีกว่าขายผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น ถ้าเราขายผ่านโซเชียลมีเดีย เราไม่สามารถใส่ข้อมูล หรือเรียบเรียงเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจสั่งซื้อได้ทันที แต่การใช้เซลเพจนั้น เราสามารถใส่ข้อมูลพร้อมเรียบเรียงเนื้อหาในการขายได้อย่างครบถ้วน ส่งผลให้ประสิทธิภาพการปิดการขายสำเร็จมากขึ้น เพราะข้อมูลที่นำเสนอในเซลเพจสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าให้จบในหน้าเดียวเท่านั้น อีกทั้งการขายผ่านโซเชียลมีเดียพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ยังคงต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบมากมาย การควบคุมการมองเห็น การบล็อก แบน หรือถึงขั้นปิดบัญชี จนหลายคนประสบปัญหาต้องเลิกกิจการกันไปเลย mepage.net คือผู้พัฒนาระบบสร้างเว็บเพจที่มีประสิทธิภาพเพื่อคนไทย เป็นทางออกให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ให้สามารถมีหน้าเพจสินค้าเป็นของตัวเองในราคาถูกที่สุด ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างอิสระ และนี่คือ 10 เหตุผล ที่ทำไมต้องใช้มีเพจ 1. สามารถสร้างเซลเพจหน้าเดียว ตอบโจทย์ลักษณะการเลือกซื้อสินค้าของคนในปัจจุบันมากที่สุด 2. มีระบบสร้างเทมเพลตแม่แบบ เพื่อให้ทีมงานของคุณ Copy นำไปใช้โดยไม่ต้องสร้างเซลเพจเอง ตอบโจทย์การขยายทีมงาน หรือตัวแทนจำหน่ายได้อย่างอิสระไม่มีลิมิต 3. นอกจากเทมเพลตที่คุณสร้างเองได้แล้ว เราก็มีเทมเพลตจากส่วนกลาง ให้คุณนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นของคุณเอง โดยมีให้เลือกมากกว่า 150 แบบ 4. มีคลิปสอนแบบจับมือทำตั้งแต่เริ่มต้น จนนำไปใช้จริง และมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดการใช้บริการ เพื่อให้คุณสร้างเพจได้สำเร็จ และนำไปสร้างประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรม 5. เซลเพจสามารถตั้งค่าการชำระเงินได้ทั้งโอนเงินธนาคาร และเก็บเงินปลายทาง ตอบสนองรูปแบบการชำระเงินของคนในยุคนี้ 6. มีระบบแจ้งเตือนผ่านไลน์เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าทำให้คุณไม่พลาดทุกออเดอร์ และสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว 7. มีระบบป้องกันการคัดลอกข้อมูล และรูปภาพบนหน้าเพจของคุณ พร้อมด้วยระบบความปลอดภัย SSL Certificate 8. มีระบบสร้างรายได้ หากคุณแนะนำผู้ใช้ใหม่ให้กับเรา เราก็มีค่าตอบแทนให้คุณกลับไปเช่นกัน 9. เรามีเพียงค่าบริการรายปีเท่านั้น ไม่มีค่าบริการเพิ่ม ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีส่วนแบ่งรายได้ ต่างจากแพลตฟอร์มขายของทั่วไป 10. ค่าบริการของเราถูกที่สุดในประเทศ เพราะเราต้องการช่วยคนไทยให้มีความสามารถสร้างรายได้ออนไลน์ที่มั่นคง และพึ่งพาตัวเองได้ เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้คุณคงรู้จักมีเพจ ระบบสร้างเว็บเพจประสิทธิภาพสูง ราคาถูกเพื่อคนไทยกันแล้ว หวังว่าเราจะได้มีโอกาสให้บริการคุณนะครับ รีบสมัครกันนะครับ สมัครก่อน ขายก่อน รวยก่อน